นะครับจากกาแฟ HAUSBRANDT ขั้นตอนแรกนะครับก็แน่นอนเปิดเครื่อง warm เครื่องก่อนนะครับ สังเกตไฟสีเขียวติดนี่ก็คือเครื่องติดนะครับ รสชาติมีทั้งหมด แปด รสแต่วันนี้จะสาธิตรสยอดนิยมนะครับรสรส
เย็นจากเดียว
espresso นั่นเองนะครับวิธีขั้นตอนง่ายๆนะครับ เอาแคปซูลหยอดใส่ใน cartridge ของมันนะครับ กด อันนี้คือแก้วที่ warm บนหลังเครื่องนะครับ ก็จะมีความอุ่นอยู่แล้วเนี่ยการกิน espresso ให้มีอรรถรสก็คือแก้วต้องอุ่นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอุณหภูมิจะเปลี่ยนและกาแฟก็จะเปลี่ยนรสชาติ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็ง่ายๆครับ กด ปุ่มนี้มันก็จะทำการ กลั่น กาแฟที่อยู่ในแคปซูลนะครับ ออกมาเดี๋ยวนะครับปึ๊บสีดำเป็นสีน้ำผึ้งเลยนะฮะอันนี้เนี่ยก็ เป็นกาแฟที่กลั่นมาจากอุณหภูมิ เก้าสิบ องศาความดันประมาณ แปดถึงเก้า บาร์นะครับ แล้วเราก็จะกลั่นกาแฟ อันนี้ออกมาโดยใช้เวลาการกลั่นเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาที อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็น perfect shot แล้วกันนะครับ อย่างที่คนอิตาเลียนเขาทานกันนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้ว อ่าทาดานะครับ เรียบร้อยอันนี้อยากจะให้สังเกต ตัวเครม่านิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า อันนี้นะครับก็ จะเป็นลักษณะของเครม่าที่ สุดยอดครับ Cheers อืม อืม เชียร์ครับ